สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากการรับซองอังเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็แนะนำนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้นะครับจำนวน 10 ตัวนะครับผมเสร็จแล้วก็กดรับซองเลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Line ก่อนนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Line นะครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยนะครับผมก็ใช้กันเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ Play Store เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปคนนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มากดแว่นขยายตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับกดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพิมพ์นะครับผมค้นหา ID ตามนี้นะครับ @554 นี่นะครับผม I C M Y แล้วก็ Z นี่นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่ค้นหาขึ้นเองนะครับหรือว่าค้นหาผิดนะครับก็จะ stop ไว้นะครับผมหรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็กดแว่นขยายตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ หลังจากนะครับผมที่เรากดแว่นขยายเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นนี่นะครับผมเป็นแชทของ True Money Wallet นั่นเองนะครับทุกคนกดแชทไปได้เลยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็กดแชทแบบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับผมสามารถมาพิมพ์สวัสดีได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนพิมพ์ไปได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับกิจกรรม Wallet นะครับรายนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมสุ่มนะครับซอง Wallet ฟรีของช่องบวร X2 แล้วก็ BNX2 นะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP อ่านให้จบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับก็นะครับทุกคนผมก็คือดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลายๆคนนะครับผมที่เคยทำก็อาจจะรู้แล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับของ True Money Wallet ต่างๆใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มตรงนี้ไปได้นะครับก็คือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเป็นคนบอก keyword นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ไปแล้วนะครับผมพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากที่เรากดส่งไปนะครับก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับผมเป็นซองอังเปา True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับดูคลิปจบแล้ว keyword คืออะไรนะครับถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมข้อความจะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับก็คือนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ข้อความนะครับผมที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับผิดนะครับผมมันจะไม่มีลิงก์ซองเปล่านั่นเองนะ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนั่นเองนะครับเวลาที่ผมมาบอก keyword ใน EP นี้นะครับผมก็สามารถนะครับผมรับชมได้เลยนะครับ B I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  5 ตัวนะครับ N O U แล้วก็ R R นี่นะครับทุกคนสำหรับ keyword ใน EP นี้นะครับต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับผมว่าต้องพิมพ์ให้ถูกและให้ครบทุกตัวนะครับผิดแม้แต่ตัวเดียวมันส่งไปแล้วก็จะไม่มีลิงก์ซองเปาก็คือเราพิมพ์ผิดนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับมีตัวเลขต่อท้ายด้วยนะครับเลข1ถึงเลข20นะครับอย่าลืมพิมพ์ใส่กันไปด้วยนะครับที่ผมให้ใส่ตัวเลขต่อท้ายนะครับก็คือจะให้สำหรับคนที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็ทุกคนอย่าลืมไปเดากันนะครับผมเลข1ถึงเลข20นะครับต่อท้ายจากข้อความที่พิมพ์ไปนะครับทุกคนกดส่งไปนะครับ เห็นไหมครับผมว่าถ้าถูกต้องนะครับผมเป๊ะครบทุกตัวเราจะมีลิงก์ซองเปาส่งกลับมาตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือเราทำถูกต้องแล้วนั่นเองแต่สำหรับใครที่พิมพ์แล้วมันพิมพ์ผิดนะครับมันจะไม่ขึ้นข้อความนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับนะครับผมใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมขออีกคนละ1ไลค์นะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับครบ30ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมนี่นะครับตามที่ข้อความขึ้นบอกเลยนะครับในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับผมเข้าไปกันด้วยสำหรับคนที่สนใจนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่ทันเลยไม่เป็นไรนะครับผมสามารถเข้ามาทำกิจกรรมใน True Money ได้นะครับตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับที่เป็นรูปตัวการ์ตูนสีฟ้านั่นเองนะเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับที่ผมจะเป็นแนะนำนะครับผมก็จะเป็นการเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับการเช็คอินนะครับเราจะได้รับเป็นของรางวัลต่างๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัตรกำนัลบัตรส่วนลดต่างๆหรือว่าจะเป็น Wallet ด้วยนะครับเช็คอินมาถึงวันที่6นะครับเราจะได้นะครับผม 0.5 THB นะครับผมก็คือ 0.5 วอนะครับจนถึงวันที่ 9 วันที่ 10 เราจะได้วันละ 1 วอนะครับกดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีนะครับ หลากหลายให้เราเล่นมากมายนะครับแต่ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็ทาง True Money Wallet นะครับผมเขามีรางวัลนะครับผมมาให้เราลุ้นด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้ลองมาศึกษาเล่นกันดูได้นะครับทุกคน ที่สำคัญเลยนะครับผมที่ผมจะบอกก็คือการกดกระดิ่งนั่นเองนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปดีๆแบบนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน